พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ เพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป
แนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นกรอบแนวคิด ซึ่งมุ่งให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตัวเองได้ รวมถึงการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น จนเกิดความยั่งยืน คำว่าพอเพียงคือการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลาง โดยตั้งอยู่บนหลักสำคัญสามประการคือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันที่ดี ความพอประมาณ พอประมาณหมายถึงพอประมาณในทุกอย่าง ความพอดีไม่มากเกินไป หรือว่าน้อยเกินไป โดยต้องไม่เบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่นให้เดือดร้อน ความมีเหตุผล หมายถึง การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับของความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างโดยมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ การมีภูมิคุ้มกันที่ดี หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้นโดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ
พ่อคือ และผู้สร้างสรรค์
ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งใกล้และไกล
ชีวิต
การนำเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ต้องคำนึง ถึงสี่มิติดังนี้ ด้านเศรษฐกิจ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ใช้ชีวิตอย่างพอสมควร คิดและวางแผนอย่างรอบคอบ มีภูมิคุ้มกันไม่เสี่ยงเกินไป การเผื่อทางเลือกสำรอง ด้านสังคม ช่วยเหลือเกื้อกูล รู้รักสามัคคี สร้างความเข้มแข็งให้ครอบครัวและชุมชน ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รู้จักใช้และจัดการอย่างฉลาดและรอบคอบ เลือกใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างรู้ค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด ฟื้นฟูทรัพยากรเพื่อให้เกิดความยั่งยืนสูงสุด ด้านวัฒนธรรม รักและเห็นคุณค่าในความเป็นไทย เอกลักษณ์ไทย เห็นประโยชน์และคุณคุ้มค่าของภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาท้องถิ่น รู้จักแยกแยะและเลือกรับวัฒนธรรมอื่นๆ สองเงื่อนไขตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่ เงื่อนไขที่หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ คือความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในในขั้นตอนปฏิบัติ คุณธรรมประกอบด้วย มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต เงื่อนไขที่สอง เงื่อนไขคุณธรรม คือ มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต หลักการทรงงาน ยี่สิบเจ็ด ประการ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร หนึ่ง ซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกัน สอง อ่อนน้อมถ่อมตน สาม ความเพียร สี่ รักสามัคคี ห้า ทำเรื่อยๆ ทำแบบสังฆทาน หก มีความสุขในการทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น เจ็ด ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ ทำงานอย่างผู้รู้จริง แปด ระเบิดจากข้างใน เก้า ทำตามลำดับขั้น สิบ ภูมิสังคม สิบเอ็ด องค์รวม สิบสอง ประหยัดเรียบง่ายได้ประโยชน์สูงสุด สิบสาม ขาดทุนคือกำไร สิบสี่ ปลูกป่าในใจคน สิบห้า ใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ สิบหก อธรรมปราบอธรรม สิบเจ็ด ประโยชน์ส่วนรวม สิบแปด การพึ่งตนเอง สิบเก้า เศรษฐกิจพอเพียง ยี่สิบ เข้าใจเข้าถึงพัฒนา ยี่สิบเอ็ด แก้ปัญหาที่จุดเล็ก คิดแมคโคร เริ่มไมโคร ยี่สิบสอง ไม่ติดตำราทำให้ง่าย ยี่สิบสาม การมีส่วนร่วม ยี่สิบสี่ พออยู่พอกิน ยี่สิบห้า บริการรวมที่จุดเดียว ยี่ ยี่สิบหก ล่าเริง รื่นเริง คึกคักคึกคื้นกระฉับกระเฉง
พ่อคือผู้
มีพลัง
และผู้สร้างสรรค์
ยี่สิบเจ็ด ชัยชนะ
หลักนำใจ
ของการพัฒนา
เพื่อใช้
พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ
ให้เรารู้พอ
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน
ถูกผิด
หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง
ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ
สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม
เส้นทางเดิน
สาม มีงานทำมีอาชีพ
ที่พ่อก้าวไป
สี่เป็นพลเมืองดี
พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเรา